เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะคัมภีร์ที่ว่ากันว่าทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งในโลกของพุทธศาสนาเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้เขียนโดยคนที่เราเข้าใจกันมาตลอดก็ได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนาที่น่าทึ่งสุดๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง สูตรของเว่ยหลาง ซึ่งเต็มไปด้วยตำนาน ปริศนา และการปฏิวัติที่เปลี่ยนโลกไปเลย คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากคำถามที่ โหฟังดูแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คือคนตัดฟืนที่ทั้งยากจน แถมยังไม่รู้หนังสืออีกต่างหาก จะกลายมาเป็นคนรจนาคัมภีร์ที่สำคัญมากๆเล่มหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้ยังไงกันไอ้ความขัดแย้งกันแบบสุดๆเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความลับที่เรากำลังจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ แล้วคำตอบของปริศนานี้ มันอาจจะซ่อนอยู่ในถ้อยคำสั้นๆ แค่นี้เองครับ แต่เป็นถ้อยคำที่สั่นสะเทือนวงการฉานมาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว เอาละครับ เพื่อจะไขปริศนานี้ให้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของตำนานกันก่อน ไปฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ถูกขนานนามว่า สังฆปรินายกผู้ไม่รู้หนังสือกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กหนุ่นหาบฟืนคนหนึ่งมาจากแดนไกลเลย ใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนเถื่อน ไร้การศึกษา แต่พอได้ยินธรรมะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย จนยอมทิ้งทุกอย่างนะ แล้วก็เดินทางไกลต้อง แปดร้อย กิโลเมตร พอไปถึงก็โดนดูแคลนอีก แต่คำตอบของเขากลับเฉียบคมซะจนทุกคนต้องอึ้งไปเลย ท่านบอกว่าในพุทธภาวะน่ะ มันไม่มีเหนือไม่มีใต้หรอก สุดท้ายก็เลยถูกส่งไปทำงานหนักตำข้าวอยู่ในโรงครัวตั้ง แปด เดือนเต็มๆ แล้วในที่สุดจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ก็มาถึงครับ เมื่อมีการประกาศจัดการแข่งขันขึ้น เพื่อเฟ้นหาผู้สืบทอดธรรมะคนต่อไป บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การแข่งแต่งกลอนธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของพุทธศาสนานิกายฉานทั้งหมดเลย การประชันครั้งนี้เนี่ยมันเผยให้เห็นมุมมองที่ต่างกันแบบสุดขั้วไปเลยครับ ฝั่งของเสินชิว ซึ่งเป็นหัวหน้านักบวชแล้วก็เป็นตัวเต็งเลยนะ มองว่าการปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนกับการขัดเกลาจิตใจไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไป เหมือนคอยเช็ดกระจกให้มันใสอยู่ตลอดเวลา แต่ฮุ่ยเหนิงกลับมองลึกลงไปกว่านั้นอีกครับสำหรับท่านแล้วเนี่ย ในเมื่อแต่เดิมมันว่างเปล่า มันไม่มีอะไรเลย แล้วจะมีกระจกที่ไหนให้เช็ด หรือจะมีฝุ่นจากไหนมาเกาะได้ล่ะ จริงไหมครับ ก็ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขนาดนี้แหละครับ ที่ทำให้สังฆปรินายกองค์ที่ ห้า ตัดสินใจได้เลย แล้วในคืนนั้นเองท่ามกลางความมืดมิด การสืบทอดธรรมะก็เกิดขึ้นอย่างลับๆที่สุด ท่านมอบบาตรกับจีวรให้ แล้วก็สั่งให้ฮุ่ยเหนิงรีบหนีลงใต้ไปให้ไกลที่สุดเลยนะ เพื่อรักษาทั้งธรรมะ แล้วก็ชีวิตของตัวเองเอาไว้ เรื่องราวสุดยอดขนาดนี้เนี่ยก็ถูกเล่าต่อๆกันมาเป็นพันปีเลยนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดละครับ เพราะว่าการค้นพบครั้งสำคัญมากๆที่ถ้ำตุนหวงเนี่ยกำลังจะพลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจมาทั้งหมดเลย สิ่งที่นักประวัติศาสตร์ไปเจอเนี่ย มันคือช่องว่างของเวลาที่มันใหญ่มากๆเลยครับ คือมันมีเวลาห่างกันเป็นร้อยปีเต็มๆเลยนะ ระหว่างช่วงเวลาที่เชื่อกันว่าฮุ่ยหนิงแสดงธรรม กับเอกสารฉบับที่เก่าแก่ที่สุดที่เราไปขุดเจอ คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วแบบเนี้ยมันจะเป็นการบันทึกแบบคำต่อคำจริง ๆ เหรอ และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ เพราะในเอกสารฉบับที่เก่าแก่ที่สุดจากตุนหวงเนี่ย ประโยคที่เป็นเหมือนหัวใจของตำนานทั้งหมด ประโยคที่ว่า แต่เดิมไม่มีอะไรสักอย่าง มันกลับไม่มีอยู่จริงครับ มันหายไป นี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงเลยที่ชี้ว่า เฮ้ย ส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย อาจจะถูกแต่งเติมขึ้นมาทีหลังก็ได้ คำถามคือ แล้วทำไมล่ะ ทำไมต้องมีการเติมส่วนที่สำคัญขนาดนี้เข้ามาด้วย คำตอบนะครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องทางจิตวิญญาณเลย แต่มันไปอยู่ที่เรื่องการเมืองล้วนๆเลยครับ การเมืองที่เข้มข้นมากๆในยุคนั้น หรือที่เราจะเรียกมันว่าสงครามแห่งศรัทธา คือต้องเข้าใจก่อนว่าในช่วงต้นศตวรรษที่ แปด เนี่ย สำนักฌานต่างๆ นี่กำลังแข่งกันดุเดือดเลย เพื่อแย่งชิงการยอมรับจากราชสำนัก ซึ่งสำนักฝ่ายเหนือของเซินซิวเนี่ยเขามีอำนาจอยู่แล้ว เป็นที่ยอมรับเรียบร้อย ในขณะที่สำนักฝ่ายใต้ที่เพิ่งจะตั้งไข่เนี่ย ยังเป็นแค่มวยรองบ่อนที่กำลังดิ้นรนหาทางสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองอยู่ และคนที่อยู่เบื้องหลังการรณรงค์ครั้งนี้ ก็คือพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าเสินหุยครับ โอ้โห ท่านนี้ทั้งทะเยอทะยาน แล้วก็ฉลาดหลักแหลมมากๆ วางแผนการใหญ่เลยครับ โดยการไปหยิบเรื่องราวของหุยหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยนะ เอามาปั้นให้กลายเป็นตำนาน เพื่อใช้เป็นอาวุธโค่นล้มสำนักฝ่ายเหนือที่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจ ดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญที่สุดที่เราต้องจำไว้เลยก็คือ สูตรของเว่ยหลางเนี่ยมันไม่ใช่แค่คัมภีร์ทางศาสนาเพียวๆ แต่มันคือเครื่องมือทางการเมืองดีๆ นี่เองครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าหมายชัดเจนเลยนะ คือเพื่อลบเรื่องราวของคนคนหนึ่ง แล้วก็สร้างตำนานของอีกคนหนึ่งขึ้นมาแทนที่ โอเคครับ พอเราเข้าใจเบื้องหลังที่เป็นเหมือนเปลือกของตำนานไปแล้วเนี่ย ทีนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเข้าไปถึงแก่นที่เป็นคำสอนเชิงปฏิวัติที่ซ่อนอยู่ข้างในกันครับ นี่แหละครับ คือแนวคิดที่ปฏิวัติวงการของจริงเลย แทนที่จะมองว่าการบรรลุธรรมมันคือการค่อยๆ ปีนบันไดไปทีละขั้น ทีละขั้นคำสอนนี้บอกว่าไม่ใช่ มันเหมือนกับการเปิดสวิตช์ไฟครับพรึบความสว่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียวเลย แล้วนี่คือความอัจฉริยะของตำนานนี้เลยครับ คือทุกส่วนของเรื่องราวชีวิตฮุ่ยเหนิงเนี่ยถูกออกแบบมาเป๊ะๆเลยนะ เพื่อสะท้อนคำสอนหลักได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่างเช่น การที่ท่านเป็นคนตัดฟืนไม่รู้หนังสือ ก็เพื่อจะบอกว่า เฮ้ย การรู้แจ้งเนี่ยเป็นของทุกคนนะ ไม่เกี่ยวกับการศึกษาเลย การทำงานในโรงครัว ก็เพื่อจะบอกว่าธรรมะมันอยู่ในทุกกิจกรรมของชีวิตนั่นแหละ และการที่ท่านบรรลุธรรมทันทีที่ได้ยินพระสูตร ก็คือตัวอย่างของการรู้แจ้งแบบฉับพลันเป๊ะๆเลยไงครับ แล้วพอนำเอาตำนานที่มันทรงพลังมากๆ มารวมเข้ากับปรัชญาที่ลึกซึ้งสุดๆ ผลลัพธ์ที่ได้ โอ้โห มันคือมรดกที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ประเทศจีนนะครับ แต่มันเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลย สุดท้ายแล้วนะครับ ชัยชนะก็ตกเป็นของสำนักฝ่ายใต้จริง ๆ กลยุทธ์ของเซินฮุยนี่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายเลยคำสอนของฮุยเหนิงกลายเป็นกระแสหลัก แล้วก็กลายเป็นพุทธฌานสายเดียวที่ยังคงอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วปรัชญานี้มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย ไปหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วเอเชียตะวันออก จนกลายมาเป็นเซนที่ญี่ปุ่น ซนที่เกาหลี แล้วก็เถียนที่เวียดนามนั่นเอง ทีนี้พอกระแสความคิดนี้เดินทางมาถึงเมืองไทย ท่านพุทธทาสภิกขุ ก็พยายามจะเชื่อมโยงปรัชญานี้เข้ากับหลักของเถรวาทที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ คือแม้ว่ามันจะดูต่างกันนะ อย่างฌานจะพูดถึงพุทธภาวะ คือธรรมชาติแท้ที่มันบริสุทธิ์อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว ในขณะที่เถรวาทจะเน้นเรื่องอนัตตา คือการไม่มีตัวตนที่ถาวร แต่ท่านพุทธทาสก็ฉลาดมากๆครับ ท่านไปหยิบเอาคำว่าจิตประภัสสรซึ่งหมายถึงจิตที่ผ่องใสมาแต่เดิมเนี่ย มาใช้เป็นเหมือนสะพานเชื่อม เพื่อให้เราเข้าใจแนวคิดของฌานได้ง่ายขึ้น พอมาถึงตรงนี้คำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาอีกครั้งว่า สรุปแล้ว เรื่องราวที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ของฮุ่ยเหนิงเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงกันแน่ และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนมุมมองไปเลยก็ได้นะครับ คือสำหรับชาวเซนแล้วเนี่ย เรื่องราวนี้มันไม่ใช่ข่าวที่จะต้องมารายงานข้อเท็จจริงกันแบบเป๊ะๆ แต่มันคือเครื่องมือครับ หน้าที่ของมันไม่ใช่การบอกว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น แต่คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในใจของคนที่ได้ฟัง เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลย และนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันต่อนะครับ บางทีคำถามที่สำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ว่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งเนี่ยจริงตามประวัติศาสตร์หรือเปล่า แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เรื่องราวนั้นมีพลังพอที่จะปลุกให้เราตื่นจากการหลับไหลได้หรือเปล่าต่างหาก และนี่แหละครับ คือหัวใจที่แท้จริงของสูตรของเว่ยหล่าง